เซิร์ฟนี้กระบะซิ่งเยอะมาก ถูกใจสายมุดแน่นอนครับ รถตู้ทึบก็มี แบบนี้เลยฮะ มันลงยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ สำหรับใครที่กำลังมองหาเกม Forza Horizon 5 นะครับ เราสามารถเข้ามาหาได้ที่นี่นะครับผมลดราคาเยอะแยะเลยนะครับ กดใต้คลิปตรงนี้ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ เข้าไปซื้อกันได้ มีจอยแท้ จอย Xbox แล้วก็ CD Key นะครับ แล้วก็ Forza แบบ Xbox Game Pass นะครับผมสำหรับใครที่ดูคลิปสอนลงทางด่วนไปแล้ว แล้วลงไม่เข้าใจลงไม่ได้นะครับขี้เกียจทำเองขี้เกียจลงเอง ทางผมรับลงนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาในเพจ DW กาลานี้ได้เลยนะครับ มีเครดิตให้ดูด้วยนะครับ ที่ด้านหน้าเพจ Facebook ได้เลย ลงแล้วเล่นไม่ได้ไม่คิดตังค์ครับ ลองเข้าทักมาถามได้นะครับผมสำหรับคนที่สนใจเนาะพร้อมบริการตลอดครับ เรามาเริ่มกันเลยครับ ตอนนี้ก็จะเป็นที่เราต้องมีก็คือตัวนี้ครับ ตัวแพ็กเกมนะครับ ผมแนะนำว่าซื้อแพ็กสูงสุดไว้ดีกว่านะอันนี้คือแพ็กธรรมดานะครับ มันเหลือ100มันลดราคา 75%นะครับ แต่ถ้าแพ็กสูงสุดมัน 150 บาทประมาณนี้นะครับ ก็คือนานๆทีไม่นานๆทีสิ มันลดบ่อยอยู่นะฮะก็ลองดูนะครับ ก็เนี่ย ถ้าใครไม่อยากซื้อแพ็คแพงก็ซื้อแค่แพ็ค Japanese กับแพ็คเกมเริ่มต้นนะครับ ก็สามารถเข้าเซิร์ฟนี้ได้แล้วนั่นเองนะครับผม อ่ะ แค่นี้ครับ ตามนี้ครับ2แพ็คนี้นะฮะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูต่อไปนะครับว่าต้องใช้อะไรอีก ชิ้นต่อมาที่ต้องใช้นะครับก็คือ Content Manager นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวไว้กดเข้าเกมนะครับ หรือว่าไว้ลง mod เนาะ เนี่ย อันนี้คือลิงก์นะครับ เข้าเซิร์ฟเนาะ เดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้ใต้คลิปนะครับ แล้วก็กดเข้าไปมันจะเข้าเซิร์ฟให้เรานั่นเองนะครับ ไม่ต้องไปตามหาเซิร์ฟนะครับ กด Open ได้เลยนะครับ แบบนี้ ก็จะขึ้นมาเซิร์ฟให้เราเลือกนะครับ เมื่อเข้าไปในเว็บ Content Manager ได้แล้วนะครับ ก็ให้เลื่อนลงมาด้านล่าง มันจะมีให้ดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ ตรงนี้เลย กดตรงนี้รูปดาวน์โหลดได้เลย กดปุ๊บ มันจะดาวน์โหลดให้เรา ต่อมานะครับ เป็นแผนที่นะครับ กดดาวน์โหลดสีม่วงตรงนี้ครับ ปุ๊บ แล้วเด้งไปเข้าไปหน้าเว็บนะครับ แล้วให้เลือกดาวน์โหลดสีเขียว 0.93 นะครับ นี่ฮะ กดรูปดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ กดปุ๊บนะครับ แล้วก็มากดติ๊กถูกด้านล่างนะครับ I agree นะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดไปนะครับ สีเขียวนี้ ต่อมาเป็นแพ็ครถนะครับ พอกดดาวน์โหลดไปมันจะบีบเป็น 2 ไฟล์ เดี๋ยวผมจะสอนนะครับ อ่ะ นี่นะครับ กดตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดไปเนาะของใครที่ได้ล็อกอินเอาไว้นะครับ ใครที่ไม่ได้ล็อกอินไว้นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ หน้าตาของ Google Drive ที่ไม่ได้ล็อกอินนะครับ ให้กดดาวน์โหลดทั้งหมดทางขวามือนี่นะครับ เนี่ยตัวสีน้ำเงินกดไปได้เลยครับ เดี๋ยวมันจะดาวน์โหลดไฟล์ มันจะบีบอัดไฟล์ของเรานะครับ เป็นด้านล่างตัวนี้ครับ มันจะบีบอัดให้เรานะครับ แล้วเดี๋ยวรอมันเสร็จ มันจะโหลดอัตโนมัติ นี่ครับ แบบนี้ 2 ไฟล์นะครับ มันจะเป็น 2 ไฟล์ตัวนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ไฟล์ที่เราจะใช้ ต่อมาก็คือตัว AI นะครับ ก็คือตัวบอทที่วิ่งในเซิร์ฟกับเรานะครับ กดดาวน์โหลดไปได้เลยนะครับ ปึ๊บนะครับ เดี๋ยวมันเด้งไปดาวน์โหลดให้เรา แบบนี้กดดาวน์โหลดนะครับ อ่ะ เรามาดูกันขั้นตอนติดตั้งกันนะครับผม นี่เลยครับ มันจะมีไฟล์ตามนี้ครับ 1 2 3 4 5 นะครับ อันนี้เป็นไฟล์ที่เราจะใช้นะครับ ทั้ง 5 ไฟล์นี้ หรือในอนาคตเขาอาจจะอัปเดตเข้ามานะครับ เดี๋ยวเราติดตามเนาะ เราติดตามใต้คลิปผมนะครับเราผมจะแปะลิงก์ใหม่ให้ 2 ไฟล์นี้ให้รวมกันนะครับ ไฟล์แรกที่เราจะลงนะครับคือ LAST ตัวนี้ครับ ตัวไฟล์ Content Manager ที่เอาไว้ลง mod กับเอาไว้เข้าเกมนะครับอ่ะ ใครที่ไม่มีเว็บแตกไฟล์นะครับ ก็ไปดาวน์โหลด WinRAR มานะครับ อันนี้คือที่เราจะใช้นะฮะเนี่ยตัวนี้มันดับเบิลคลิกเข้าไปเลยนะครับ มันจะมีไฟล์ 2 ตัวนี้ให้เรานะครับ นี่ครับเว็บไซต์นี้ที่ผมแนะนำก็คือไปโหลดมานะครับ ตัวแตกไฟล์โปรแกรมแตกไฟล์นะครับกดดาวน์โหลดสีเขียวตรงนี้ได้เลยนะครับปุ๊บเดี๋ยวมันเด้งไปอีกเว็บหนึ่งให้ดาวน์โหลดนะครับ พิมพ์ไปเลย WinRAR นะครับ เดี๋ยวมันขึ้นมาเองนะครับอ่ะก็ลากตัวนี้นะครับไปไว้ที่ Desktop หรือว่าหน้าจอของเรา desktop นะครับ หรือว่า Desktop ไว้ที่หน้าจอจะได้หาง่ายเวลาเข้าเกมนะครับ โอเค ใครที่ขึ้นแบบนี้ก็กด refresh ไปนะครับ นี่คือผมลงซ้ำให้ดูนะครับ แล้วก็เวลาหาก็กดค้นหาตรงนี้ครับ ตรงรูปแว่นขยายแล้วเราก็พิมพ์หาเลยนะครับ นี่นะครับ แบบนี้ Content Manager ครับปึ๊บนะครับ โอเค พอเราเข้าโปรแกรมไปแล้วนะครับ มันจะมีตัวที่เราต้องติดตั้งที่สำคัญเลยครับ เข้าไปที่ setting หรือว่าตั้งค่านะครับ เนี่ยนะครับ อันนี้คือหน้าตาตอนเริ่มแรกที่มันเข้ามา มันจะเป็นอย่างนี้เนาะ คือปกติหลายคนเข้ามาก็จะขึ้นหน้านี้นะครับ เนี่ย มันจะเด้งอัปเดตให้เรามานะครับ ก็ให้เราไปที่ขวาบนก่อนครับ รูปนี้นะครับ แล้วก็เลือกอัปเดตนะครับ รูปลูกศรที่มันทิ่มเขียวๆอ่ะ ถ้ามันขึ้นลูกศรก็ให้กดอัปเดตไปนะครับ ปึ๊บ แบบนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวรอโปรแกรมมันอัปเดตนิดนึงนะครับ แล้วเราก็จะไปตั้งค่ากันนะครับ เข้าไปที่ setting นะครับ เข้าไปที่ตั้งค่าของเรานะครับ กด setting ทางขวามือได้เลยนะครับ Custom Shader Patch นะครับ แนะนำให้ติดตั้ง 0.27 ขึ้นไป หรือว่าอันที่มันมากกว่านี้นะครับ ถ้าคลิปมัน on ไปแล้วมันนานก็กดติดตั้งอันที่มันเยอะที่สุดไว้นะครับอ่ะจากนั้นนะครับก็ไปตั้งค่าภาพนะครับเซิร์ฟนี้ผมไม่รู้เป็นอะไรมัน lag ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน อยู่ดีมันก็ lag คือปกติผมปรับสุดมันก็ไม่ lag อันนี้แนะนำว่าปิด off off ให้หมดเลยนะครับตอนเราใครที่เล่นเซิร์ฟนี้นะครับ งงเหมือนกันว่าทำไมมัน lag <laughs> หรือคอมผมไม่แรงหรือยังไงนะครับ ก็ตั้งแบบนี้ไว้ก่อนนะครับ พื้นฐานก็ตั้งเป็น off ไว้ก่อน ให้เซิร์ฟมันเข้าไวๆนะครับ เดี๋ยวพออัปเดตคอมอะไรมาก็ลองไปเข้าแรงๆดูนะครับอ่ะทีนี้นะครับพอเราติดตั้งอะไรแบบนี้เสร็จแล้วนะครับ ให้เรากลับมาที่ไฟล์ที่เราจะใช้ครับ ต่อมาเป็น AI ครับ กับแผนที่ครับ กด Ctrl ค้างแล้วก็เลือก 2 อันนี้ไว้นะครับ กด Ctrl แล้วก็คลิกทีละอันนะครับเอาทั้งแผนที่แล้วก็ AI นะครับ กดลากไปเลยครับใส่ Content Manager แบบนี้ครับ เนี่ยแบบนี้นะ กดว่าแปะวางได้เลยนะครับ หรือย่อจอก็ได้นะครับ ย่อขนาด Content Manager ให้เล็กลงนะครับ แบบนี้ครับ แล้วแต่คนถนัดนะครับ ก็จะได้มองเห็นเนาะ เนี่ยกด Ctrl ค้าง 2 อันนะครับ กด Ctrl นะฮะ อันนี้แบบกด Shift ไม่เอานะ กด Ctrl แล้วก็กดคลิกนะครับ แล้วก็เลือกมากดแปะวางลงไป แล้วมันจะมีรูปลูกศรติดตั้งทางขวามือนะครับ ก็ให้เรากดติดตั้งไปเลยนะครับ เลื่อนลงมา install install นั่นเองนะครับ กดไปเลยนะครับ ทั้ง 2 อันนะครับ แบบนี้ครับเนี่ย install ตรงนี้ครับ กดไปเลยครับปึ๊บนะครับ ทั้งแผนที่ทั้งบอทแล้วก็ต่อไปที่จะใช้ครับขั้นตอนนี้จะงงนะครับเนี่ยกด 2 อันนี้นะครับ หรือว่าคุมอย่างนี้ก็ได้นะครับ ให้เราคลิกขวานะครับ ใส่มันนะ เนี่ยเราคุมแล้วเราก็คลิกขวานะครับทำเหมือนกันเลยเลือกไฟล์นะครับ คลิกขวา แล้วมันจะมีคำว่า extract to นะครับ บรรทัดสุดท้ายเลย ตรงรูปตัวหนังสือเนี่ย extract to ยาวๆกว่าเพื่อนเลยครับ กดแตกไฟล์ไปเลย มันจะรวม 2 ไฟล์นี้ให้แตกไฟล์ออกมาเป็นไฟล์เดียวแบบนี้ครับ สีเหลืองๆแบบนี้ครับนี่ฮะ พอเราได้สีเหลืองแบบนี้เสร็จแล้วนะครับ เป็นอันเสร็จนะครับดับเบิลคลิกเข้าไปเลยครับ เข้าไปเรื่อยๆนะครับ เข้าไป เข้าไปอีกครับ นี่เข้าตัวนี้ไปอีกครับ นี่คือแพ็ครถทั้งหมดที่เราจะใช้ขับในเซิร์ฟนี้นะครับ เป็นกระบะซิ่งซะส่วนใหญ่เลยนะครับอ่ะกลับมาที่ Steam นะครับ กดไปที่ Assetto Corsa ให้เราคลิกขวานะครับ ทีนี้เราจะมาลงในโฟลเดอร์แทนนะครับ เราลากลงในนั้นไม่ได้ ให้กดเปิดหาไฟล์ภายในเครื่องนะครับ กดคลิกขวาจัดการแล้วก็เปิดหาไฟล์ภายในเครื่องนะครับ เปิดเข้าไปเลยครับ แล้วมันจะไปเจอโฟลเดอร์ที่เราติดตั้งเกมนะครับ ให้เราเลือก Content นะครับ Content นะครับ ตัวนี้นะครับ เนี่ย Content ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวมองไม่เห็นผมจะซูมให้นะครับ แบบนี้เลย Content นะครับ นับไปเลยครับ ไฟล์ที่ 1 2 3 4 นะครับ เข้าไปปุ๊บแล้วก็เลือก car นะครับ car ตัวนี้ครับ นี่ครับ car เข้าไปเลยนะครับ จากนั้นให้เราเปิดโฟลเดอร์นะครับ ที่เราแตกไฟล์เอาไว้แบบนี้นะครับ คลุมรถทั้งหมดเลยนะครับ คลิกค้างแล้วก็ลากลงมาเลย คลุมแบบนี้ทั้งหมดเลย แล้วลากแปะลงไปแบบนี้ครับ นี่ครับ พอเราแปะอะไรอย่างนี้เสร็จแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวตัวเกมมันจะติดตั้งนะครับ ตัวโปรแกรมจะติดตั้งไฟล์ mod เข้าไปให้เรานะครับ นี่คือตัวไฟล์ mod ที่เราติดตั้งไปทั้งหมดเมื่อกี้นะครับ มันจะขึ้นเป็นสีเทาๆแบบนี้นะครับ ถ้าขึ้นไปแล้วเนาะเดี๋ยวเราไปดูวิธีเข้าเกมกันนะ นี่ครับ ผมให้ลิงก์ตัวนี้ไปกด Open นะครับ กด Join แล้วก็กด Open นะครับ แล้วจากนั้นกด Favorite ด้านล่างไว้นะครับ จะได้หาเซิร์ฟง่ายๆนะครับ Favorite ตรงนี้เลยนะครับ ส่วนใครที่กดไปแล้วนะ เลือกรถอะไรเสร็จแล้วก็เข้าไปเล่นได้นะครับ กดสีเขียวได้เลย ส่วนใครที่แบบอยากมาเล่นใหม่ ไม่อยากกดตัวลิงก์ซ้ำแล้วให้มาที่นี่ครับ มาที่ออนไลน์นะครับ จากนั้นเรา Favorite เอาไว้แล้ว เราจะเจอเซิร์ฟของเราที่เรากด mark เอาไว้นั่นเองนะครับ แบบนี้เลยนะครับ จากนั้นก็เลือกรถแล้วก็ขับเข้าไปซิ่งกันได้เลยครับถ้าชอบอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ ลงไม่เป็นทักเพจมาครับ เดี๋ยวจัดการเดี๋ยวสอนวิธีลงให้นะครับ หรือรับลงนะครับ ผมรับลงนะสนใจเข้ามาติดต่อได้นะครับ สอบถามราคาได้ในเพจ Facebook นะครับผม สวัสดีครับ